โอ้ เสร็จแล้ว อันดับตีกดเลย แต่วันนี้ต้องกู้ระเบิดอย่างน้อยสามลูกให้ผ่านเลยตี เมื่อกี้ลูกหนึ่งไง ลูกสองมา มีอะไรบ้างตีลูกสองมีอะไรบ้าง ไอสัญลักษณ์ป่ะใช่สัญลักษณ์ป่ะ อ่า สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเอียงพีระมิด สี่เหลี่ยมเอกเอียง อ่า เอาสัญลักษณ์ก่อนตีสัญลักษณ์ไป โอเคสองด้านที่มีตัวไอตรงกลางป่ะ อ่าตรงกลางตรงกลางแล้วไงต่อ อ่าเลขหกเลขหกเลขหกที่มีหางขึ้นเลยหัวขึ้นไปเยอะๆโอเค แล้วดาวขีดลงมาข้างบนคล้ายๆตอนโน้ตดนตรีป่ะ คล้ายๆโน้ตดนตรีโอเคอะโน้ตดนตรี ตัวบี ตัวบีข้างนอกตัวบี อะเจอแล้วเจอแล้วอะตีอะเอาตีกดเลขหกกัน ตีกดตัวโน้ตตัวโน้ต อะตีกดตัวบีตัวบี ตีกดตัวเคสองด้าน อะมีสาระอีกปะ สีกรอบสี่เหลี่ยมอะไรวะไม่เคยเจอเลย อ๋อเจอละเจอละตีเจอละ อะสีสีสีมีอะไรบ้าง อ่าน้ำเงินเหลืองแดงเขียว เอ่อ น้ำเงินเหลืองแดงเขียวน้ำเงินเหลืองแดงเขียว อะฮะ อ๋อตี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 คือหลอดเจอละเจอละตีตีลองหมุนหมุนระเบิดดูหน่อยตีหาบาร์โค้ดอะมันจะมีเขียนบาร์โค้ดคล้ายๆ serial number อะ ลองหมุนระเบิดหน่อยมันจะมี serial number ประมาณสี่ห้าหลักมั้ง อะในสี่ห้าหลักนั้นมีอะไรบ้างตี W82JF0ใช่ไหม AIOU อะฮะ ตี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 มันขึ้นแสงสีอะไรตีมันขึ้น แบบแสงแฟลชอะแสงแฟลชมันจะขึ้นอะตี แบบมันจะกระพริบกระพริบอะสีขาวใช่ไหมตีสีขาวนะสีขาว ใช่เหรอไม่สีขาวเลยตีมันสีอะไร มันจะมี สีสีอะไรตีมันจะมีสีแดงสีฟ้าสีเขียวก็สีเหลือง สีแดงใช่ไหมตีตีกดสีฟ้ากดสีฟ้า อ่ะสีน้ำเงินก่อนอ่ะตีมันขึ้นแสงแฟลชสีอะไรต่อ ขึ้นแดงกับเหลืองใช่ไหมขึ้นแดงกับเหลืองแดงกับเหลืองแดงกับเหลืองสีกด ตีกดสีแดง ปีเหรอ อ่ะตีตีกดอ่ะตีตีตีแฟลชแฟลชแฟลชสีอะไรแฟลชสีอะไร ขึ้นสีแดงกับเหลืองเหรอ แดงก่อนแล้วก็เหลืองตีกดตีกดตีกดแดงแล้วเขียวกดแดงแล้วเขียว ตีตีแฟลชแฟลชขึ้นสีอะไรหรือว่าหมดละ แดงเหลืองเขียวเหรอแดงเหลืองเขียวแดงเหลืองเขียว ตีกดตีกดแดงเขียวเหลือง แดงเขียวเหลือง จะขึ้นแฟลชอยู่ไหมตี ขึ้นสีอะไรขึ้นสีอะไร แดงเหลืองเขียวน้ำเงินแดงเหลืองเขียวน้ำเงินตีแดงแดงเขียวเหลืองน้ำเงินกดเลย แดงเขียวเหลืองน้ำเงิน ผ่านไหมผ่านไหมเหลืออะไรเหลืออะไร ว้ายทำไมที่สองเราพลาดมาตี เรา เราทำระเบิดเราทำระเบิดแตก ใช่แล้วแล้วก็ระเบิดไปสำเร็จไม่ตี มี มีอะไรมีอะไร เอาสาระก่อนสาระก่อนมีอะไรบ้าง อ่าอ่าอะไรยิ้มยิ้มยิ้มมีอะไรอีก ดาวดาวดาวขาวหรือดาวดำตี ดาวดาวดำดาวดำยิ้มดำ <laughs> อ่าเลขสามเลขสามมีก่อนเลขสามมีก่อน อะไร เอ๊ะอ่ะสามงามตีศูนย์นะ เออตีศูนย์ตีศูนย์ตีกดตีศูนย์ก่อน ยิ้มยิ้มยิ้ม เลขสามแล้วก็ดาว B note K ใช่ไหมอ่ะ B B note มีอะไรบ้างมี B อะไรบ้าง อ่ะเลขหก ตัว K ตีกดเลขหกก่อน เลขหกตัวโน้ต ตัว B แล้วก็ตัว K โอเคเหลืออะไร <laughs> ตีขึ้นตีหา serial number มี serial number B 94 E Z 1ใช่ไหมตีB 94 Z 1ตี มันขึ้นแฟลชสีอะไรตีขึ้นแฟลชสีอะไร สีเหลืองสีเหลืองสีเดียวใช่ไหมตี ตีกดสีเขียว อ่ะขึ้นแฟลชสีอะไรต่อ เขียวเหลืองเหลืองเหรอ เขียวเหลืองเหลืองเขียวเหลือง เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองใช่ไหมเหลืองเหลืองตีกดเขียวเขียว เหลืองเหลืองแดง เหลืองเหลืองแดงตีกดเขียวเขียวฟ้า เฮ้ยนั่นเหลือเวลากี่นาทีตี โอ้ยชิวๆตี2 นาทีเหลืองเหลืองแดง เราไปเล่นก่อนก็ได้ตีเราเหมือนไม่ได้ระเบิดหรอก เหลืองเหลืองแดงแดงเหรอเหลืองเหลืองแดงแดงตีกด เขียวเขียวฟ้าฟ้า ผ่านไหม สุดยอดเลยตีเราผ่านระเบิดโลกที่สองแล้วเว้ยตี นี่ค่ะว่าลูกต่อไปจะมีหกอันด้วยตี อืม อืม ไปแล้วตีป่ะอันนี้สอง ต่อไปมีหกอันแล้วไปตี อืม ใช่ว่าจะไม่ได้นะน่าจะมีหกอันมั้ง อันหนึ่งเก็บสตรอเบอรี่ก่อน อืมมีอะไรบ้างตี สัญลักษณ์ สัญลักษณ์กรว โอเคตัว A ตัว E ติดกันใช่ไหมติ โอเคโอเคอ่ะ A ติดกัน โอเคโอเคเลข3.2บนข้างบน อ๋อตีศูนย์ตีศูนย์ <laughs> อ่ะตีกดเลขสามจุดข้างบน ตีกด A E A E ตีศูนย์แล้วก็กดอว อ้าวไม่ผ่านเหรอ <laughs> ชิบหายแล้ว ตี มันได้ มันผิดได้ไงว่าตีมีแล้วบ้างขอรอบหนึ่ง อ่า ไม่ผ่านแต่ว่าก็เนี่ยเลขสามมีจุด AE แล้วก็ตัวสิวตีศูนย์แล้วก็กรวพี่เนาะ AE ก่อนเลขสาม AE แล้วก็ตีศูนย์ เอตีศูนย์แล้วก็กรว กูบอก ตีกดตัวโน้ตก่อนตัวโน้ตก่อน ตัวโน้ต ตัว B ตัว B ตัว K แล้วก็หน้ายิ้ม K K ก่อนนะ K ก่อนแล้วก็หน้ายิ้ม โอเคมีอะไรบ้างตีมี มีสายมีกี่เส้นสายมีกี่เส้น หกอีกแล้วเหรอ อาติมีสีน้ำเงิน น้ำเงินขาวแดงดำ เหลือง เหลืองน้ำเงินเหลืองน้ำเงิน มีสีเหลืองใช่ไหมตี มีสีเหลือง มีเหลืองกี่อันตี มีเหลืองอันเดียว มีสีขาวกี่อันตีมีสีขาวกี่อัน <laughs> มีขาวอันเดียว มีแดงสองอันมีแดงสองอัน มีแดง ตีตัดเส้นสี่ตัดเส้นสี่ มีแล้วมีกี่เส้นมีอะไรมีเหล็ก น้ำเงินขาวแดงน้ำเงินสี่เส้นใช่ไหมเอ๊ะสี่เส้นใช่ไหมตี น้ำเงินขาวแดงน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินขาวแดงน้ำเงินน้ำแดงขาวแดงน้ำเงิน ตีไปดู serial number serial number serial number ตัวเลขสุดท้ายมันเลขอะไรไม่มี serial number เหรอ serial number ตี serial number แล้วมั้ง เลขห้าใช่ไหมเลขห้าตีตัดเส้นสีแดงมีไหมสีแดง ตัดเส้นสีแดง ตีไม่ได้กดผิดตีไม่ได้ติดตัดผิดเส้นแหละ สัญลักษณ์ตีสัญลักษณ์ ทับไลท์เนี่ยอะไรวะเขาเด็ก ทับไลท์มีขีด ตรงไหนวะ สัญลักษณ์ทับไลท์ไม่ได้ตายเหรอวะ อ๋ออ๋ออ๋อตัววายกับหัวว่ะตัววายกับหัวว่ะ อ๋อตัววายกับโอเคโอเค โถ่ เหี้ยแล้วคือเอ็นมีจังหวะ อะไรคือเอ็มจะงอยมันเป็น W ว่ะใช่คล้ายคล้าย W ว่ะ อ๋อเจอตีเจอตัวเอ็นแล้วตัวเอ็นโอเคโอเคตัวเอ็นตัวเอ็น C จุดข้างใน โอเค C จุด โอเค C กับด้านจุดข้างในโอเค วงกลมวงกลมโอเคโอเควงกลมขีดข้างล่างหนึ่งขีดตีกด ตีกด ตีกดโอมีขีดก่อนวงกลมมีขีดก่อน ตีกดวงกลมมีขีดตีกดทับไลท์ทับไลท์ ตีกดตัว N N มีหาง แล้วก็ตัว C จุด อาจจะ N N U เล็ก N U เล็ก N N N U แล้วก็หน้ายิ้มโอเค A E เย่ E ก็วะ โอเคเจอเครื่องหมายชาร์ปละ กดวอโอเคโอเคตีกด A sharp ก่อน sharp ก่อน ตีกด A E A E A E แล้วก็ตีกดN N N มี N มี U อะ แล้วกดวอ อ่ะสายกี่เส้น อ่ะสายกี่เส้น สี่เส้น ดำเหลืองดำเหลืองโอเคดำเหลืองดำเหลืองสี่เส้นใช่ไหม ไม่มีสีแดงใช่ไหมตี ไม่มีสีแดง เออ เดส ตีตัดเส้นแรกตัดเส้นแรก โอเคโอเคอีกมีกันอีกอะไรบ้าง เหลืองดำเหลือง สามเส้นใช่ไหมตี เหลืองดำเหลืองเหลืองดำเหลือง ตีตัดเส้นที่สอง ไม่มา เหลืองดำเหลืองเออดำเหลืองดำเหลืองเหี้ยเหรอวะ ดำเหลืองตีตัดเส้นสุดท้ายตัดเส้นสุดท้าย ตัดเส้นสุดท้าย อะไรวะเหลืองดำเหลืองกูอ่านมีตรงไหนวะหนอยมีสีแดงก็ตัดเส้นที่สอง เหลืองดำเหลือง อะไรวะ เลขสามจุดมันสองจุดป่ะ สองจุดแล้วไงต่อ sharp โอเค sharp โอเคเอเอ็นหน้ายิ้มเอ็นหน้ายิ้ม A E ใช่ไหมตีกดสามจุดข้างบนก่อน sharp sharp A E แล้วก็ N U N N ยิ้มอ่ะ A A E ก่อนแล้วก็ N ยิ้ม โอเค ดาวสีอะไรตี สีขาวโอเค question mark กับหัว CQ ว่าตี มันเป็นตัว C ตัว Q รวมร่างกันใช่ไหมตีตัว C ตัว Q อ่ะใช่ไหม ตัว C ตัว C Q แล้วไงต่อมีอีก โอเคตีกดวงกลมขีดก่อน CQ CQ ดาวดาวแล้วก็กลับหัวก็หมายกับตัวใจกับหัวโอเคโอเค โอเคหกเส้น ขาวเงินแดงดำ แดงดำขาวขาวน้ำเงินแดงดำขาวมีสีเหลืองไหมตี ตีไปดู serial number หน่อย serial number มีตัวเลขอะไรตัวสุดท้าย 4HT 2 4HT 2 4HT 2ไม่มีสีเหลืองใช่ไหมตี ไม่มีสีเหลืองใช่ไหม มีสีแดงไหมตี ตีตัดเส้นที่สี่ สี่สี่สี่โอเคผ่านแล้ว ว่าอะไรต่ออะไรต่อ แดงน้ำเงินแดง แดงน้ำเงินแดงขาวห้าเส้นเหรอ ขาวน้ำเงินแดงขาวกี่เส้นสี่เส้นเหรอ ห้าเส้นไม่นะอีก อ๋อเออ เส้นสุดท้ายสีดำปะ มีสีแดงมีสีแดงกี่เส้นสีแดงกี่เส้น สีแดงสองสีแดงสองมีสีเหลืองกี่เส้น ตีตัดเส้นแรกตัดเส้นแรกเลย <laughs> มีสีดำไหมสีดำ ตีสัตว์เส้นที่สองเลยตัดเส้นที่สอง <laughs> เดี๋ยวก็นะไม่กี่เส้นวะตี ไม่คือปกติมีกี่เส้น โอ้กูนึกว่ามีห้าเส้นกูอ่านห้าเส้นตั้งนาน ตีตาเส้นที่สี่ตาเส้นที่สี่ ตัดไปเลยตัดไปเลย อันนี้แพ้ ตีเมื่อกี้แล้วที่กูนึกว่าตีพูดนึกว่ามีแค่สี่เส้นไม่กูอ่านสี่ไอ้ห้าเส้นตั้งนานมึงผิด อ่ะ น่ารักอะไรอีกละ โอเคเลขสามมีหาง หน้ายิ้ม โอข้างล่างโอเค อ่ะดนตรีโอเคดาวดำตีกดยิ้มยิ้มโน้ตสามแล้วก็ดาวดำ โน้ตสามดาวดำ อ่ะนี่ดิ CQ CQ ดาวขาว โอเคโอเคตูดเจอตูดละเจอตูดละตูดตูด อ่าฮะอ่าฮะตูดตูดแล้วไงต่อ ตีก็ตูดก่อนกดตูด CQ CQ K แล้วก็ดาว อ่ะ อ่ะสายห้าสายห้าเส้นโอเค เอาหก อ่ะ มีแล้วบ้างมีแล้วบ้าง เหลือง เหลืองแดงเหลือง ดำน้ำเงิน ดำโอเค มีสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองแบบ เออ มีสีเหลืองกี่เส้นสองเส้นไหม อืม มีสีแดงปะ มีสีแดงกี่เส้นมีสีแดงกี่เส้น มีเส้นเดียว <coughs> ตีตัดเส้นที่สี่ โอ้โหผ่านนาตีเรื่องต่อ กี่เส้นกี่เส้นกี่เส้น อันนี้ห้าเส้นนะโอเค เหลืองแดงเหลืองเดี๋ยวกันนะนี่ไม่อันเดิมเลยติไม่ใช่อันใหม่เลย ก็ผ่านแล้วดิไออันอื่นอัน แดง แดงขาวขาวสี่เส้นใช่ไหมตี สี่เส้น แดงมีแค่เส้นเดียวแดงมีแค่เส้นเดียวแดงมีแค่เส้นเดียว ตีแต่เส้นสุดท้ายเลย ตีสามที่ตัดเส้นที่สองสามเส้นที่สอง อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก ใส่ลักอีกแล้วเหรอเลขสามอย่างโอเคใส่ลักวิหาร หน้ายิ้ม ดาวดำโอเคตีกดหน้ายิ้มก่อนยิ้มโน้ตสามแล้วก็ดาว เอ้า ดูข้างหลัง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 มีเปล่า มี อ่ะปุ่มอะไรปุ่มอะไร อะบอร์ดใช่ไหมอะบอร์ดใช่ไหมอ่าติดปุ่มสีอะไร สีเหลืองสองปุ่มใช่ไหม <coughs> เอ่อตี อะบอร์ดอะบอร์ดอะบอร์ด บอร์ด อ่า ตีกดค้างกดค้างอะบอร์ดกดค้างเข้ามาอะบอร์ด สีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าตีปล่อยตรงที่มีเลขสี่ <laughs> ตอนนี้เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที มา ไม่ถูกเหรอตีเปิดตอนเลขสี่ป่ะ เออเอาอื่นก่อนตีไม่ใช่บอร์ดไม่ใช่บอร์ด นี่ทำเองก็สิ ตีดูเนี่ยว่ามีแบตเตอรี่กี่ก้อนพลิกระเบิดดูมีสองก้อนใช่ไหม ตีกดปล่อยกดปล่อยเลยกดแล้วปล่อย ปานไอ้เหี้ยเอาบอร์ดเนี้ย ปล่อยตอนเลขสี่ผ่านปะ กด ผ่านปะตีผ่านปะ โอ้ โห ตีสุดยอดนี่ไงเราผ่านระเบิดสามลูกแล้วเว้ยตี โคตรโคตรมันเลย ตีต้องไม่เห็นแมนนวล23แผ่นต่อหน้ากู ตีต้องไม่เห็นแมนนวล23แผ่นต่อหน้ากูต้องพลิกไปพลิกมา มีใครดูบ้างไหนดูหน่อย ไม่มีใครดูเลยโอ้อะไรวะเอ้ยมีคนกดถูกใจด้วยไหมตีโอเควงกลมขีดข้างหน้าหนึ่งขีดตีกด ต้องไม่เห็นแมนนวล23โอเคครับ ไม่ ตีเราผ่านระเบิดแล้วตี เราขอพักระเบิดไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นอื่นต่อ